สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel และก็เฟซบุ๊คครูโอมงคลราชาโชค วันนี้นะครับมา ให้ความรู้เชิงพยากรณ์นะครับ ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ลัคนากัน อิทธิพลของดาวพระอังคารโคจรเข้าสถิตราศีกันย์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ หมายถึงวันนี้ถึงวันที่ สิบสอง กันยา สองห้าหกแปด นะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าวันเกือบ สี่สิบห้า วันเนี่ยพระอังคารเข้าราศีกันจะส่งผลอย่างไรนะแก่ทุกท่านบ้างนะครับ จริงๆวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีดาวสองดวงที่ย้ายราศี ดาวศุกร์ก็จะย้ายจากราศีพฤษภเข้าราศีมิถุน ดาวอังคารก็จะย้ายจากราศีสิงห์เข้าราศีกันนะครับ พระศุกร์ย้ายน่าจะช่วงประมาณบ่ายสามไหมนะครับ ประมาณแล้วก็พระอังคารย้ายช่วงคืนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอิทธิพลของดาวอังคารโคจรเข้าสถิตราศีกันท่านไหนจะได้รับประโยชน์ ท่านไหนจะได้รับโทษบ้างนะครับ เริ่มที่ลัคนาแรก ลัคนาราศีเมษ อันนี้ก็เป็นดวงเมืองไทยด้วยนะครับ ดาวอังคารดาวตนุรักษ์จรเข้าภพอริ อริคือปัญหาคู่แข่ง อ่า แสดงว่าตอนนี้กำลังมุ่งมั่นในการแก้ปัญหา ทีมลัคนาเมษจะเจอศัตรูเจอคู่แข่ง นะครับ จะเจอเรื่องของการวิวาทะ จะเจอเรื่องของคดีความ จะเจอเรื่องของศัตรู จะเจอเรื่องของการถูกตรวจสอบ หลายเรื่องเหลือเกินครับนะแต่จะเป็นจังหวะที่ทีมลัคนาเมษมีพลังเป็นพิเศษ เพราะดาวอังคารดาวประจำตัวได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ ตอนนี้ดูมีพลังนะครับ มาเถอะครับศัตรูกูพร้อมสู้มึงเต็มเหนียว อ่า จะเป็นทรงประมาณนี้ จะมีความ alert ขึ้นนะครับ มีความขยันตามอารมณ์นะครับ บางครั้งขยันแบบสุดโต่ง บางครั้งเหนื่อยพักบ้างนะฮะ แต่ไฮไลท์จริงๆก็คือการแก้ปัญหาการเจออุปสรรคเจอศัตรูนะครับ ดังนั้นทีมลัคนาเมษก็อาจจะต้องลุยให้เต็มที่แล้วกันเนาะ ครูโอเป็นกำลังใจให้ ส่วนทีมลัคนาราศีพฤษภครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนวินาศ ย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะ ปัตตนิปุตตะ ถ้าโสดจะมีเกณฑ์พบรักนะ กับคนที่อายุน้อยกว่า นะ เจ้าชะตาเองถ้ามีแฟนมีคู่คนรักนะครับ อาจจะอยากไปเที่ยวไปสนุกสนาน อาจจะชวนชวนกันเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ หรืออีกในหนึ่งท่านเองก็จะมีเสน่ห์นะฮะกับเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่า มีเด็กมาจีบ มีเด็กมาชอบ อาจจะเป็นเกณฑ์ประมาณนั้น แล้วก็ใครมีบุตรหลานให้บุตรหลานระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะเกี่ยวกับบุตรหลานของท่าน หรือลูกเรานะครับ ไปเรียนหนังสือระวังเพศตรงข้ามมาสนใจนะครับ บางคนบอกว่าลูกอาจจะมีแฟนมีคู่มาสนใจ ก็ก็ถือว่าเข้าตามเกณฑ์นะครับ แต่บางทีมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ จะไปห้ามจะไปโน่นนี่นั่นก็ไม่ได้หรอกครับนะแค่เตือนให้ต้องระวัง ต่อมาครับลัคนามิถุนครับ ลัคนามิถุนดาวอริลาภะเข้าเรือนพันธุ อลิเข้าเรือนพันธุจะมีเรื่องเรื่องร้อนๆแบบไม่คาดฝันภายในครอบครัว แต่หลังจากมีปัญหาแล้วจะส่งผลให้เกิดโชคลาภแบบไม่คาดคิด ดังนั้นงวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกสิงหาเนี่ย แล้วก็วันที่หนึ่งกันยาด้วยเนาะจะอยู่ในครอบคลุมสามงวดเนี้ยท่านเองก็อาจจะซื้อทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับสักหน่อยหนึ่งอ่าเอาใบเรียกเก็บอ่าค่าน้ำค่าไฟอ่ามาเสี่ยงโชคอ่าลองดูนะครับมันก็มีเกณฑ์นะก็บางเกณฑ์ก็อาจจะหมายถึงการมีโชคจากเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับระวังคนในครอบครัวมีอุบัติเหตุหรืออาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวนะฮะแต่ก็ยังดีที่อังคารยังเป็นลาภะยังเคลียร์ใจกันได้อยู่นะครับ ลัคนาราศีกรกฎ ดาวกัมมะดาวปุตตะเข้าเรือนสหัชชะกัมมะคืองานงานสหัชชะต้องทำงานกับคนหมู่มากแล้วต้องทำงานเป็นทีมแล้วนะฮะหรืออาจจะ พนักงานอาจจะมีคนในออฟฟิศในองค์กรเราพาไปออกงานสังคม ไปประชุมนอกสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับหรืออีกในหนึ่ง ท่านจะได้เพื่อนที่อายุน้อยกว่านะหรือเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะในระยะเวลานี้นะฮะอังคารเข้าเรือนสหัชชะก็ระวังรู้สึกหัวร้อนฉุนเฉียวกับคนหมู่มากสักนิดนึงนะครับลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวพันธุดาวสุภะ จรเข้าเรือนกระดุมพระ จะมีเกณฑ์ได้เงินจากญาติพี่น้องมีเกณฑ์ได้เงินจากการขายบ้านขายรถมีเกณฑ์ที่สุภะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ดาวอังคารดาวแห่งความขยันเข้าเรือนการเงินช่วงนี้พวกคุณขยันหาเงินเป็นพิเศษนะครับแต่เชื่อว่านะมันจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของรายได้ในเรื่องของของความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับบางคนนะรอขายบ้านรอขายรถจะได้ตอนไหนอ่ะช่วงนี้แหละมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาส ลัคนาราศีกันบ้างพระอังคารทับลัคอ่ามรณะสหัชชะทับลัค มีเกณฑ์จะเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่านะมีเกณฑ์ไปทำบุญลงศพมีเกณฑ์จะเดือดร้อนเพราะเพื่อนนะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์สักหน่อยหนึ่งช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดฉุนเฉียวได้ง่ายนะแต่ก็แหมถ้ามองในมุมอื่นเนาะ เออดาวประจำตัวอย่างดาวพุธก็โคจรดีอยู่ดังนั้นเนี่ยครูว่าน่าจะเป็น เรื่องของการเดินทางไกลมรณะทับลักษณ์เนี่ยระวัง ผีวิญญาณมาเข้าฝันนะครับหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังนะไปเจออะไรก็อ่า ผ่านมาแล้วเห็นไปทักไม่ได้ครับแล้วก็แนะนำให้ไปทำบุญลงศพบริจาคผ้าห่อศพสักหน่อยนึงก็จะเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยต่อมาลัคนาตุลครับให้ระวังเรื่องของการขัดแย้งกับคนรัก หรือเพศตรงข้าม ระวังเพศตรงข้ามหักหลังแทงข้างหลัง ดาวการเงินเข้าเรือนวินาศเนี่ยมันหมายถึงรายจ่ายเยอะนะครับ แต่ด้วยความเป็นมหาจักรเนาะมันก็ยังมีกำลังอยู่ทำให้เรามีความสามารถในการหมุนเงินนั้นอยู่นะครับ รายจ่ายเยอะครับ เข้าออกเยอะ แต่เรื่องที่ต้องระวังจริงคือให้ระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนรักหรือเพศตรงข้ามสักนิดหนึ่งขั้นไหนทำงานแล้วมีหุ้นส่วนเนี่ยระวังหุ้นส่วนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจและไม่บอกเราก็ได้นะเอออันนี้ก็ ไปคุยกันเองแล้วกันนะคนโสดอ่ะถ้ามีใครสักคนเข้ามาตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เปิดใจนะครับหรือคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครสักคนอยู่แบบไม่เปิดเผยก็ได้นะลัคนาราศีพิจิกอ่าดาวศุกร์เข้ามรณะก็จริงนะแต่พระอังคารตนุรักษ์อลิเข้าลาภะชนะศัตรูครับ มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆให้อยู่ในทิศทางที่ดีได้ ท่านเองจะเป็นจังหวะที่แก้ปัญหาและเป็นคนที่แก้ปัญหาแบบไม่คาดคิดสำเร็จแบบไม่คาดฝันตนุลาภะทำสำเร็จได้ด้วยตัวเองอ่าดังนั้นช่วงนี้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ครับอ่าถ้ามีอะไรยากๆเราก็ ตั้งสติแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่จะทายว่าทีมลัคนาพิจิกมีเกณฑ์จะมีข่าวดีศัตรูจะกลายเป็นมิตรมีเกณฑ์จะคลี่คลายในเรื่องภาระหนี้สินนะครับมีข่าวดีเรื่องหนี้สินด้วยอ่าแหมก็ ก็ดูดีอยู่นะเออพฤหัสเข้ามรณะด้วยพุธศุกร์เข้ามรณะสามดวงด้วยแต่ดาวประจำตัวยังเดินดีอยู่แสดงว่า โอ้โหทีมพิจิกช่วงนี้ มุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตเป็นพิเศษขอให้ผ่านไปให้ได้นะครับลัคนาธนูอ่าดาวอังคารปุตตะกรรมะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีเกณฑ์ได้ลูกค้าใหม่ๆนะครับหรืออีกในหนึ่งจะมีบริวารลูกน้องหรือคนอายุน้อยกว่าเข้ามาทำงานในออฟฟิศคุณนะครับอ่าถ้าเราเป็นพนักงานโดยที่ไม่ได้มีลูกน้องเราอาจจะมีเพื่อนใหม่อ่าที่เข้ามาเริ่มทำงานอ่าในช่วงเดือนสองเดือนนี้อ่าหรืออีกในหนึ่งวินาศกรรมะอาจจะต้องระวังเรื่องมันจะใช้คำว่าระวังไม่ถูกใช้คำว่ามันจะมีเรื่องที่เราไม่คาดคิดนะครับอ่าเราอาจจะได้รับข่าวสารจากออฟฟิศเราเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเป็นนโยบายใหม่ๆอะไรประมาณนี้อาจจะเพิ่มเงินเดือนให้สองเท่าอะไรวะ แหมพูดให้ดีใจไม่ไม่น่ามีหรอกครับน่าจะเป็นเรื่องของอ่าการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในการทำงานนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดนะครับแล้วก็คนที่รองานก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับลัคนาราศีมังกรพันธุสุภะ ญาติพี่น้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับลาภะสุภะจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล อ่ามีโชคลาภจากการไปทำบุญจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนโอ้โหในในส่วนของทีมมังกรก็ ก็ได้รับประโยชน์จากดาวอังคารย้ายจากราศีสิงห์เข้าราศีกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้นะก็ถือว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวรักใคร่กันดี มีเกณฑ์ที่จะได้รับสนับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ทีมลัคนามังกรน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้รับประโยชน์ ลัคนากุมครับ โอ้โห ดาวสหัชชะ แปลว่าเพื่อน ดาวกัมมะ แปลว่าการงาน จรเข้าไปอยู่ในภพที่แปดของลัคนาภพมรณะ ต้องเกณฑ์อัมพุภูโมนะครับ ต้องเกณฑ์พินทุบาทด้วยนะครับ ตกมรณะด้วย งานมีปัญหาครับ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเรื่องงาน มีเกณฑ์อาจจะเกิดความเสียหายในเรื่องงานนะครับ ระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ระวังเรื่องของการลงทุนทำงานในระยะนี้ มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาใหญ่ นะครับ ระวังเพื่อนทำให้คุณเกิดความทุกข์กังวลใจหรือเสียความรู้สึกเพราะเพื่อนนะครับ ทีมกลุ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีมลัคนามีนครับ ลัคนาราศีมีนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ซึ่งแปลว่าการเงิน ดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งแปลว่าความสำเร็จผู้ใหญ่การเดินทางการทำบงทำบุญ ย้ายจากภพอริมาเล็งลักได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ดังนั้นทายว่าทีมลัคนามีนการเงินดีขึ้นนะครับ มีเกณฑ์หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สุภะปัตตนิอ่าแสดงว่าตอนนี้สุภะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัตตนิคือเพศตรงข้าม กระดุมพระคือการเงิน แสดงว่าตอนนี้ถ้าหากอยากจะไปขอพรเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศตรงข้าม อย่างท่านไหนเป็นคนเอ่อเป็นผู้ชายนี่ต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง ท่านไหนเป็นผู้หญิงไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายในเรื่องอะไรครับ กระดุมพระเรื่องเงินเงินทองทองขอให้เกิดความสำเร็จ วันสองวันที่แล้วกำลังนั่งคิดอยู่ว่าแม่ไปบนที่ไหนดีนะครูโอเนี่ยเพิ่งเพิ่งคิดได้ตอนที่มาทำคลิปนะฮะเนี่ยต้องไปบนนะครูลัคนาราศีมีนเนี่ยครูต้องไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะ นึกออกย่าโม <laughs> แม่ย่าศรีปทุมมา อ่าย่านาคก็ได้นะเออนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปสาธุนะครับขอให้ทีมลัคนาราศีมีนมีความรุ่งเรืองในเรื่องการเงิน หลังจากเหนื่อยมานานโอ้โห มิถุนากรกฎานะครับ โอ้โหลากเลือดครับ แต่ครูเชื่อว่าทีมมีนการเงินจะดีขึ้นอย่างมากหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปถึงวันที่สิบสองกันยาขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับอ่าโอเคทิ้งท้ายนิดนึงครับครูโอนำหนังสือมาจากส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนังสือทั้งเซ็ตเนี่ยสามสิบเอ็ดเล่ม นะครับราคาเต็มประมาณ สองหมื่นสี่พัน จัดส่วนลดให้ห้าท่านนะครับอ่าจริงๆห้าสิบท่านเป็นข้อมูลเก่าตั้งแต่ต้นปีนะครับขอให้ห้าท่านหนังสือมีห้าชุดนะครับอ่าราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับท่านจะได้หนังสือครูโอไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเล่มนะครับปริ้นเข้าเล่มจนเหนื่อยนะครับท่านไหนสนใจอยากได้ราคาพิเศษนะครับท่านไหนอยากได้ลายเซ็นแจ้งมาด้วยครับเดี๋ยวเซ็นให้นะครับในหน้าปกทุกปกนะครับแล้วก็นี่นี่เนื้อหาอ่านี่เป็นรายชื่อหนังสือทั้งสามสิบเอ็ดเล่ม นะครับนำส่งให้ตามขนส่งเอกชนนะครับ พิเศษสองท่านแรกนะ ท่านไหนที่สั่งซื้อสองท่านแรกครูแถมอีบุ๊กทั้งสามสิบเอ็ดเล่มนี้ให้ฟรีด้วยนะครับ ส่งให้ท่านทางอีเมล ส่วนหนังสือจะส่งให้ตามขนส่งเอกชนนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้หนังสือสามสิบเอ็ดเล่มครับ โอ้โห ไปนั่งเรียนโหราศาสตร์นะครับ ที่ไหนก็ไม่น่าจะมีหนังสือเยอะขนาดนี้นะครับ หนังสือทุกเล่มครูเขียนเองนะครับ ท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่วยค่าเทอมน้องอินเตอร์น้องออโต้นะก็ติดต่อครูโอมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เฟซบุ๊ก มงคลราชาโชค ไลน์ แอด แอสไซ ครูโอ หกสามหกห้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง นะครับ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้ก่อนเอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมต่อไป วันนี้ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ